ครับสวัสดีครับตอานี้มาดูของอร่อยพระชื่อร้านอะไรนะเซปเทมเบอร์ค่ะเซปเทมเบอร์อยู่แถวไหนเอ่ยข้างอำเภออำเภอติดอำเภอมบองเภอครับมีอะไรของของแซ่บอร่อยอร่อยบีอะไรบ้างครับลองแนะนำหน่อยอันนี้อะไรตัวนี้เป็นเค้กคาราเมลเค้กคาราเมลคาราเมลคอฟฟี่ค่ะตัวนี้เป็นเป็นคาราเมลออกหวานๆเนาะอันนี้สตรอเบอรี่ช็อตเค้กค่ะด้านในจะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะแยมสตรอเบอรี่ อันนี้ล่ะอันนี้เป็นโลมะพร้าวอ่อนค่ะโลมะพร้าวอ่อนโลมะพร้าวอ่อนนิ่มๆเนาะใช่ค่ะอันนี้คือตัวนี้ดับเบิลช็อกสตรอเบอรี่ค่ะดับเบิลช็อกสตรอเบอรี่แต่ว่าใส่ดับเบิลใส่ช็อกโกแลตหลายจะออกหอมๆเข้มๆหน่อยเมไม่หวานมากใช่ค่ะอันนี้ต้นัสังขยาฟักทองญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นอันนี้ตัวนี้เป็นบานอฟฟี่ค่ะบานอฟฟี่เป็นขาเป็นชิ้นเนาะใช่ค่ะอืมอันนี้ก็อันนี้ผมก็ซื้ออันนี้ก็ ลูกค้ามาจะส่วนมสั่งอะไรอ่าเป็นเป็นเค้กนะคะตัวนี้จะเป็นเมนูขายดีขายดีวอโรฟี่เนาะใช่ค่ะกับตัวดับเบิลช็อตดับเบิลช็อกนี่ตัวนึงที่ผมชอบกินนี่ครับนี่อันนี้ก็อะไรกันนะมะกรูดมะกรใช่ไหมนี่ก็อร่อยครับมาที่ไรกินดีอันนี้ก็อยู่ที่ร้านเซ็ตเซมเบอร์ครัเซ็วันนี้วันที่ยี่สิบสี่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมวันนี้ เดือนนี้จะเป็นเดือนเกิดของร้านนะคะจะมีโปรโมชั่นลด20%วันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ<า>ในเดือนนี้เลยนะคะวันนี้วันพุธเนาะใช่ค่ะวันนี้มีมโปรอ๋อผมผมซื้อมา2อสองอย่างแล้วลดให้ใช่ไหมเออก็20%จากของราคาที่ซื้อไปใช่ค่ะก็คือเจ้าของชื่ออะไรเนาะอ่าคือฟางค่ะคือฟาง เออ่สั่งมาสั่งก่อนสั่งกาแฟไป้ได้ค่ะโทรเข้ามาที่ร้านหรือเป็นแอดแอดไลน์ร้านเค่ะแล้วก็โทรมาสั่งจะได้ไม่ต้องรอเวลปลี่ยนก็ได้ใช่เปลี่ยนเซ็นเบอร์ใช่ค่ะบเซ็นเบอร์ S E P T E M D A C A S E F E เอาคนมาสูงครับอยู่ตรงกลางดินเก่าดินเก่าแต่ัญหาดินสูงติดร้านอาหาร ครับี่ครับออาฝากน้านไลยไหมฝากามมร้าน Timber Cafe ได้นะคะ่ะโอเคครับโอเคครับ